สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปวันนี้ มากินข้าวไม่มีอะไรเลย พามากินข้าวอย่างเดียวค่ะวันนี้ กินข้าวค่ะ กินข้าว เมนูก็ น้ำพริกแจ่วปลาร้านะคะ สาวดอยอยากกินเผ็ดอีกแล้ว สาวดอยจะชอบกินน้ำพริกเผ็ดๆนะ กินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็ถั่วแปบอีกแล้ว มันยังไม่หมดฤดูของมัน <laughs> กินต่อ กินถั่วแปบต้ม แล้วก็มีแตงกวา แตงกวามาไว้เนาะ เพราะว่าแตงกวามันเย็น บางทีเรากินน้ำพริกเผ็ดๆอ่ะ น้ำพริกมันเผ็ด ปากเราเผ็ดเนาะ จะกินน้ำเดี๋ยวมันก็อืดพอดีก็เลยใช้แตงกวาจะเป็นผักกับที่ ที่ที่คู่กับน้ำพริกได้ดีที่สุด มันช่วยแก้เผ็ดได้ด้วยในระดับหนึ่ง ตามความรู้สึกสาวดอยนะ วันนี้แม่นึ่งข้าว ก็เลยได้กินข้าวข้าวกับแม่นะ ไม่ขอเปิดหน้านะอายเขา เวลากินข้าวอ้าปากให้อายเขานะ <laughs> นี่จำน้ำพริกเอา กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์สาวดอยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เอาสั้นๆ <laughs> มากินข้าวอร่อยอร่อยกัน ชีวิตจะมีความสุขไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่แพง มันอยู่ที่ว่ากินอะไรแล้วเรารู้สึกอร่อยนั่นแหละคือความสุข